สวัสดีครับ ผมนายขจรนอนดึก วันนี้เราจะมาสอนการ ตั้งร้าน ขายของต่างๆในเกมนะครับ อันดับแรกถ้าเราอยู่ในเมืองเราก็วาร์ป NPC ที่ผมเคยบอกว่าไปด่านอ่ะเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ย นี่คือกรณีที่อยู่ในเมืองนะ แต่ถ้าอยู่ในดันแล้วอยากไปตลาดเลยอ่ะหา NPC ไม่ได้อ่ะ แนะนำว่าซื้ออันนี้มา ใบวาร์ป 5,000 แล้วก็กดใช้ อันสุดท้าย อันนี้ก็ไปตลาดเหมือนกันครับ นี่เราจะมาดูวิธีการตั้งร้าน โอเค อันดับแรก อันนี้คือของที่ผมตั้งไว้นะ โอเค ผมจะลื้อออกก่อน บางคนเข้ามาแล้วตั้งไม่เป็น อันดับแรกมันบอกว่าให้ใส่ชื่อร้าน เนี่ยเราก็ใส่ชื่อร้านไปเลยครับ ใส่แล้วก็ได้ภาษาอังกฤษนะ ใส่ไปเลยครับ แล้วเราก็คลิกของที่เราจะตั้งเนี่ย อันนี้คือจำนวน อันนี้ก็คือเงิน อย่างเช่น 500,000 อันนี้ก็ 500,000 เนี่ยแบบนี้ครับ แล้วก็กดตั้ง ที่มันตั้งไม่ได้ เพราะท่านไม่ได้เนี่ยใส่ชื่อร้าน เนี่ยกดตั้งแบบนี้เห็นไหม ง่ายๆเลย เนี่ยง่ายๆเลยครับ เนี่ยง่ายๆเลย ถ้าเราตั้งร้านแล้ว เนี่ยครับ กรณีที่เรายกเลิกร้านนะ อันนี้คือตั้งร้าน อันนี้คือยกเลิก ของที่เรายกเลิกอ่ะ มันจะยังอยู่ตรงร้านนะครับ ถ้าเราไม่กดออกมา มันจะไม่อยู่ในกระเป๋าเรานะ เราต้องกด cancel มันออกมาก่อน มันถึงจะมาอยู่ในกระเป๋าเรา แล้วเราก็เดลกันได้ปกติ แต่ถ้ายังอยู่เนี่ย ยังอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะคาอยู่ตรงเนี้ยครับ ถ้าต้องมาออกจากตั้งร้านก่อน แบบนี้ แล้วก็เดลกันได้ปกติครับผม ขอบคุณมากครับ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทองเงินเอ็ม สนใจทักมาได้นะครับ ขอบคุณครับ